แม่พลายทำแบบนี้ได้ไหม
ตั้งตั้งอย่างนั้น
ที่รักคันหมดแล้วอะ
หมดนะตรงนั้นนะ
คันแล้วอะ
คันแล้วมันกัดนะ
วันนี้ไปเที่ยวไหนย่าไปด้วยได้ไหม
มันก็ไปกินหมูกระทะ
ฮะ
หมูกระทะ
ให้ย่าไปด้วยป่ะ ปู่ล่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาตุเมภันเตสังโฆ โยโสสังเขนะตังติจิวเรนะปัทวิติรชาโนอวิปวาโสสมุหคโตสมุหานายาเอสายตินาถอดโมถอดพุทธาถอดสันออกทลายะนะโมพุทธายามาเอาพุทธังถอดธรรมังถอดสังฆังถอดพุทธกำจัดธรรมกำจัดสังฆกำจัดปาโสติเตกชามุมหิโอกาเสติทาหินะถอดโมถอดพุทธาถอดสังฆออกทลายะนะโมพุทธายามาเอาพุทธังถอดธรรมังถอดสังฆังถอดพุทธกำจัดธรรมกำจัดสังฆกำจัดปาโสติเตกชามุมหิโอกาเสติทาหินะถอดโมถอดพุทธาถอดสังฆออกทลายะนะโมพุทธายามาเอาพุทธังถอดธรรมังถอดสังฆังถอดพุทธกำจัดธรรมกำจัดสังฆกำจัดปาโสติเตกชามุมหิโอกาเสติทาหิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสหาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติ
ไปรับอาจารย์
สุนาตุเมภันเตสังโฆโยโสสังเคนะตังติจิวเรนะปัทวีติรชาโนอวิปวาโสสมุหคโตสมุหานายะเอสายตินาถอดโมถอดพุทธาถอดเคลื่อนออกทลายะนะโมพุทธายามาอุพุทังถอดธรรมังถอดสังฆังถอดพุทธกำจัดธรรมกำจัดสังฆกำจัดปาโสติเตคชาโมหิโอกาเสติทาหินาถอดโมถอดพุทธาถอดเคลื่อนออกทลายะนะโมพุทธายามาอุพุทังถอดธรรมังถอดสังฆังถอดพุทธกำจัดธรรมกำจัดสังฆกำจัดปาโสติเตคชาโมหิโอกาเสติทาหินาถอดโมถอดพุทธาถอดเคลื่อนออกทลายะนะโมพุทธายามาอุพุทังถอดธรรมังถอดสังฆังถอดพุทธกำจัดธรรมกำจัดสังฆกำจัดปาโสติเตคชาโมหิโอกาเสติทาหิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติ
เอาเก้าอี้ให้ย่านะเอาเก้าอี้ให้ย่านะ
ลุกไม่ได้ เอาโต๊ะมา
เก้าอี้มานั่ง
ยานเอาไป
เดี๋ยวจะลุกขึ้นเดี๋ยวจะหงายท้องไม่ใช่
เก้าอี้นั่นแหละเก้าอี้ไม่ยากเก้าอี้ต่ำ
นั่งมันถ่ายแล้วนะ
นะ
แกนั่งเลยนะ
โสาธุเมบันเทสังโฆ
ให้ที่นั่ง
โยโสสังเสนาตังกิจิวะเรนะปัทวีติรัชชาโนอวิปวาโตสมวคโตสมุหาทายาเอสายตินาถอนโมถอสุดาถอสุดาพลายานะโมพุทธายามาหุงพุทธังต่อธรรมังต่อท่านต่อพุทธังกำจัดธรรมังกำจัดสังฆังกำจัดมาโตติเตคาชาโมมิ